ครั้งที่ 471
พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระอุบาลี เสนาสนะคือป่าและราวป่าอันสงัด อยู่ลำบาก ทำความวิเวกได้ยาก ยากที่จะอภิรมในการอยู่ผู้เดียว ป่าทั้งหลายเห็นจะนำใจของภิกษุผู้ไม่ได้สมาธิไปเสีย ดูกระอุบาลี ผู้ใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่า เราเมื่อไม่ได้สมาธิจักซ่องเสพเสนาสนะ คือป่าและราวป่าอันสงัด ผู้นั้นจำต้องหวังข้อนี้คือจักจมลงหรือจักฟุ้งซ่าน ท่านผู้ฟังควรที่จะได้สังเกตนะคะว่าเมื่อท่านพระอุบาลีกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าท่านปรารถนาเพื่อซ่องเสพเสนาสนะคือป่าและราวป่าอันสงัด ทำไมพระผู้มีพระภาคไม่ทรงอนุโมทนา เพราะเหตุว่าแต่ละบุคคลเนี่ยค่ะมีอัธยาศัยมีการสะสมมาที่ต่างกันจริงๆซึ่งผู้ที่รู้ดียิ่งกว่าบุคคลนั้นก็คือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคจึงตรัสกับท่านพระอุบาลี ต่อไปมีข้อความว่า ดูกระอุบาลี เปรียบเหมือนมีห้วงน้ำใหญ่อยู่ มีช้างใหญ่สูง7 ศอกหรือ7 ศอกกึ่ง มาถึงเข้า ช้างตัวนั้นพึงคิดอย่างนี้ว่า ไฉนหนอ เราลงสู่ห้วงน้ำนี้แล้ว พึงขัดถูหูเล่นบ้าง พึงขัดถูหลังเล่นบ้าง ครั้นแล้วจึงอาบดื่มขึ้นมา กลับไปตามต้องการ ช้างนั้นลงสู่ห้วงน้ำนั้นแล้วพึงขัดถูหูเล่นบ้าง ขัดถูหลังเล่นบ้าง ครั้นแล้วจึงอาบดื่มขึ้นมาแล้วกลับไปตามต้องการ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่าช้างนั้นเป็นสัตว์มีร่างกายใหญ่ ย่อมได้การลงในน้ำลึก ครั้นกระต่ายหรือเสือปลามาถึงห้วงน้ำนั้นเข้า กระต่ายหรือเสือปลานั้นพึงคิดอย่างนี้ว่า เราเป็นอะไร และช้างใหญ่เป็นอะไร ไฉนหนอ เราพึงลงสู่ห้วงน้ำนี้ แล้วจึงขัดถูหูเล่นบ้าง พึงขัดถูหลังเล่นบ้าง ครั้นแล้วจึงอาบดื่มขึ้นมาแล้วกลับไปตามต้องการ กระต่ายหรือเสือปลานั้นจำต้องหวังข้อนี้คือจักจมลงหรือจักลอยขึ้น ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่า กระต่ายหรือเสือปลานั้นเป็นสัตว์มีร่างกายเล็ก ย่อมไม่ได้การลงในห้วงน้ำลึกแม้ฉันใด ดูกระอุบาลี ผู้ใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่า เราเมื่อไม่ได้สมาธิจักซ่องเสพเสนาสนะคือป่าและราวป่าอันสงัด ผู้นั้นจำต้องหวังข้อนี้คือ จักจมลงหรือฟุ้งซ่าน ฉันนั้นเหมือนกัน ท่านผู้ฟังเป็น ช้างใหญ่สูง7 ศอกหรือ7 ศอกกึ่ง หรือว่าเป็นกระต่ายหรือเสือปลา ตามความเป็นจริงค่ะต้องรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง ท่านเป็นฆราวาสหรือว่าท่านเป็นบรรพชิตหรือว่าถึงแม้ท่านจะเป็นบรรพชิตแล้วอย่างท่านพระอุบาลีเป็นต้น ก็ควรที่จะได้ทราบว่าแม้บรรพชิตก็มีอัธยาศัยมีการสะสมต่างๆกัน ตามความเป็นจริงเนี่ยค่ะแม้บรรพชิตการที่ยังติดในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะก็ยังต่างกัน เพศของฆราวาสกับบรรพชิตนั้นต่างกันที่เจตนาในการที่จะสะสมอบรมปัญญาที่จะดับกิเลส โดยสภาพของเพศที่ต่างกันเท่านั้น แต่ตราบใดที่ ปัญญายังไม่สมบูรณ์ถึงขั้นที่จะดับกิเลสได้ กิเลสที่สะสมมาก็ยังมีปัจจัยที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นท่านก็ควรที่จะได้พิจารณาให้ละเอียดยิ่งขึ้นอีก ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ที่ประพฤติพรหมจรรย์หรืออพรหมจรรย์ก็ตาม ท่านก็สามารถที่จะอบรมเจริญสติปัฏฐาน ดังข้อความในขุททกนิกายจุลนิเทศ โสลสะมานวกะปัญหานิคมนิเทศ ข้อ558มีข้อความว่า ความงด ความเว้น ความเว้นเฉพาะ เจตนาเครื่องงดเว้น ความไม่ยินดี ความงดการทำ ความไม่ทำ ความไม่ต้องทำ ความไม่ล่วงแดน การฆ่าด้วยเหตุในความถึงพร้อมด้วยอสัตธรรม ท่านกล่าวว่าพรหมจรรย์ ในอุเทศว่า พรหมจริยามจริงสุดังนี้ อีกอย่างหนึ่ง อริยมรรคมีองค์8คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติสัมมาสมาธิท่านกล่าวว่าพรหมจรรย์ ด้วยสามารถแห่งการกล่าวตรงๆคำว่าได้ประพฤติแล้วซึ่งพรหมจรรย์ความว่า ได้ประพฤติคือสมาทานประพฤติพรหมจรรย์ เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าได้ประพฤติแล้วซึ่งพรหมจรรย์ เพราะฉะนั้นสภาพธรรมะตามความเป็นจริงเป็นอย่างไร สติเกิดขึ้นระลึกรู้สภาพธรรมะนั้นตามความเป็นจริงได้ โดยการรู้ว่าสภาพธรรมะนั้นไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล แล้วการดับกิเลสจึงสามารถที่จะดับได้เป็นขั้นๆสำหรับการที่แต่ละท่าน มีกิเลสในการพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยที่มีความพอใจอย่างเต็มที่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงกับท่านพระอุบาลีมีข้อความต่อไปว่า ดูกระอุบาลี เปรียบเหมือนเด็กอ่อนนอนหงายย่อมเล่นมูดและคูถของตน ดูกระอุบาลี เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน การเล่นนี้เป็นการเล่นของเด็กอ่อนอย่างเต็มที่สิ้นเชิงมิใช่หรือ ท่านพระอุบาลีกราบทูลว่าเป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า เด็กเล็กที่เพิ่งเกิดมาเนี่ยนะคะ รู้จักที่จะเล่นแล้วใช่ไหมคะ มีความพอใจแล้วค่ะในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ แต่ของเล่นของเด็กอ่อนที่เพิ่งเกิดก็คือมูดและคูถของตน ด้วยความไม่รู้เลยค่ะว่าเป็นสิ่งที่ควรเล่นหรือว่าไม่ควรเล่น ด้วยความไม่รู้แต่ว่ามีความพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรส ในโผฏฐัพพะก็เป็นปัจจัยทำให้มีการเล่นแม้มูดและคูถของตนเอง ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระอุบาลี สมัยต่อมาเด็กนั้นแล อาศัยความเจริญอาศัยความแก่กล้าแห่งอินทรีย์ ย่อมเล่นเครื่องเล่นทั้งหลายที่เป็นของเล่นของพวกเด็กๆคือ เล่นไถน้อยๆเล่นตีไม้หึ่งเล่นกังหันไม้ เล่นกังหันใบไม้ เล่นตวงทรายเล่นรถน้อยๆเล่นธนูน้อยๆดูกระอุบาลี เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน การเล่นนี้เป็นการเล่นดียิ่งกว่าและประณีตกว่าการเล่นที่มีในครั้งก่อนมิใช่หรือ ท่านพระอุบาลีกราบทูลว่าเป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ท่านผู้ฟังก็คงจะผ่านการเล่นอย่างนี้มาแล้วใช่ไหมคะทุกท่าน แล้วแต่ว่าท่านจะเล่นไถน้อยๆเล่นตีไม้เห่งเล่นกังหันไม้ เล่นตวงทรายเล่นรถน้อยๆหรือว่าจะเล่นธนูน้อยๆซึ่งเป็นเครื่องเล่นที่สนุกสนานที่เหมาะสำหรับวัยของเด็กในขณะนั้น ข้อความต่อไปก็แสดงถึงการเติบโตขึ้นของอินทรีย์พร้อมทั้งการเติบโตขึ้นของกิเลสด้วย ซึ่งพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระอุบาลี สมัยต่อมาเด็กนั้นแล อาศัยความเจริญอาศัยความแก่กล้าแห่งอินทรีย์ เป็นผู้เอิบอิ่มพรั่งพร้อมด้วยกามคุณห้า บำเรออยู่ด้วยรูปทั้งหลายอันบุคคลพึงรู้ได้ด้วยจักษุ อันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจน่ารักยั่วยวนชวนให้กำหนัด ด้วยเสียงทั้งหลายอันบุคคลพึงรู้ด้วยหู ด้วยกลิ่นทั้งหลายอันบุคคลพึงรู้ด้วยจมูก ด้วยรสทั้งหลายอันบุคคลพึงรู้ด้วยลิ้น ด้วยโผฏฐัพพะทั้งหลายอันบุคคลพึงรู้ด้วยกายอันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจน่ารักยั่วยวนชวนให้กำหนัด ดูกระอุบาลี เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน การเล่นนี้เป็นการเล่นที่ดียิ่งกว่าและประณีตกว่าการเล่นที่มีในครั้งก่อนมิใช่หรือ ท่านพระอุบาลีกราบทูลว่า เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ยิ่งเจริญวัยขึ้นเติบโตขึ้นกิเลสก็เพิ่มขึ้นมากขึ้นนะคะ การพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ทำให้ท่านแสวงหารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะไปต่างๆ ซึ่งข้อความต่อไป พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับท่านพระอุบาลีว่า เมื่อพระองค์ทรงอุบัติขึ้นในโลกแล้วทรงตรัสรู้ทรงแสดงธรรมะ ก็ได้มีผู้ที่มีศรัทธาออกบวชเป็นบรรพชิต เจริญสมณธรรม โดยซ่องเสพเสนาสนะป่า บรรลุปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน จนถึงอรูปฌานขั้นสูงที่สุดคือเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน เป็นการอยู่ที่ดียิ่งกว่าและประณีตกว่าการอยู่อันมีในก่อนมิใช่หรือ ซึ่งท่านพระอุบาลีก็กราบทูลว่าเป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าแต่ว่าสาวกเหล่านั้นยังไม่บรรลุประโยชน์ของตน โดยลำดับก่อน หมายความถึงว่าแม้ว่าจะเปลี่ยนจากการพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะมาเป็นความพอใจ ในการออกบวชเป็นบรรพชิตเจริญสมณธรรมต้องเสพเสนาสนะป่า ได้บรรลุรูปฌานและอรูปฌานแล้วก็จริง แต่ว่าสาวกเหล่านั้นยังไม่บรรลุประโยชน์ของตน โดยลำดับก่อน พระผู้มีพระภาคจึงตรัสกับท่านพระอุบาลีว่า ในตอนท้ายของพระสูตรนี้นะคะมีข้อความว่า ดูกระอุบาลี เธอจงอยู่ในสงฆ์เถิด เมื่อเธออยู่ในสงฆ์ความสำราญจักมี จบสูตรที่9พระผู้มีพระภาคไม่ได้ทรงกั้นมรรคผลของท่านพระอุบาลีเลยในการที่มิได้ทรงอนุโมทนาให้ท่านพระอุบาลีซ่องเสพเสนาสนะป่า เพราะเหตุว่าพระผู้มีพระภาคทรงรู้ว่าการอยู่ป่านั้นควรแก่ท่านผู้ใด และสำหรับท่านพระอุบาลีนั้นประโยชน์ยิ่งใหญ่แก่ท่านนั้น ไม่ใช่การซ่องเสพเสนาสนะป่า
ผมสงสัยในชนะที่ เด็กเติบโตนั่นนะฮะพระพุทธเจ้าใช้คำว่าอินทรีย์แก่กล้า ก็อยากจะขอให้อาจารย์อธิบายคำว่าอินทรีย์แก่กล้าในที่นี้หมายถึงอะไรฮะ
กายก็เป็นอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายเป็นอินทรีย์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมีการเติบโตขึ้นก็เป็นการเจริญวัยการแก่กล้าของอินทรีย์ แต่ถ้าท่านผู้ฟังจะสังเกตข้อความทั้งหมดที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงจะเห็นได้ว่าทรงลำดับตั้งแต่การเล่นของเด็กแรกเกิด จนกระทั่งเติบโตขึ้นจนกระทั่งเป็นผู้ใหญ่แล้วก็จนกระทั่งสามารถที่จะพิจารณาธรรมะที่ได้ยินได้ฟังหลังจากที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้และทรงแสดงธรรมแล้ว จนกระทั่งเกิดศรัทธาที่จะออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตและใคร่ที่จะซ่องเสพเสนาสนะป่าอย่างท่านพระอุบาลีเป็นต้น พระผู้มีพระภาคทรงแสดงชีวิตจริงๆของท่านพระอุบาลีเองและบุคคลอื่นด้วย ก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลที่จะระลึกรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง ที่เกิดปรากฏกับท่าน แม้แต่ว่าท่านจะเป็นบรรพชิตหรือท่านจะเป็นฆราวาส เพราะฉะนั้นสำหรับการที่จะสะสมอุปนิสัยในการที่จะ ประพฤติพรหมจรรย์ละอพรหมจรรย์ซึ่งเป็นอุโบสถศีลองค์ที่3อัธยาศัยจริงๆของท่าน ประพฤติอย่างไร แต่ว่าก็ควรที่จะสะสมให้เป็นอุปนิสัยปัจจัยให้มากขึ้น และสำหรับท่านที่ยังอยู่ในวัยที่เป็นผู้ที่มีกิเลส ที่ประพฤติอพรหมจรรย์ ก็ไม่ใช่ว่าจะปิดกั้นโอกาสในการอบรมเจริญสติปัฏฐาน เพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะคิดว่าการที่จะศึกษาพระพุทธศาสนาก็ดี หรือว่าการที่จะปฏิบัติตามพระพุทธศาสนาก็ดี ท่านจะต้อง ผ่านวัยที่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเสียก่อน แล้วท่านถึงจะอบรมเจริญปัญญาได้ แต่ไม่ควรจะเข้าใจผิดอย่างนั้น เพราะเหตุว่าขึ้นอยู่กับอินทรีย์ที่ท่านได้สะสมมา คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ซึ่งเกิดจากการระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏ เพราะฉะนั้นท่านจะเป็นบุคคลที่รู้แจ้งอริยสัจธรรม ในเพศใด ในชาติใด ใน ชาติที่ท่านประพฤติพรหมจรรย์ หรือท่านประพฤติอพรหมจรรย์ ก็ย่อมเป็นไป ตามการสะสมตามความวิจิตรของจิตของท่าน ซึ่งข้อความในพระไตรปิฎกก็มีข้อความที่แสดงให้เห็นว่าผู้ที่ได้อบรมเจริญสติปัฏฐานมาแล้ว ท่านสามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ ในชีวิตต่างๆกัน ตามความเป็นจริงของท่านเหล่านั้น เพราะฉะนั้นสำหรับเรื่องของการรักษาอุโบสถศีลข้อที่3ก็จะขอกล่าวถึงข้อความที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงไว้ ในขุททกนิกาย ทุกกนิบาตชาดก สาเกตชาดก อุปาหนวรรค ข้อ323มีข้อความว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค เหตุไรหนอ เมื่อบุคคลบางคนในโลกนี้ พอเห็นกันเข้าก็เฉยเฉย หัวใจก็เฉย บางคนพอเห็นกันเข้าจิตก็เลื่อมใส ข้อ324มีข้อความว่า ความรักนั้นย่อมเกิดขึ้นด้วยเหตุสองประการ คือ ด้วยการอยู่ร่วมกันในกาลก่อนหนึ่ง ด้วยความเกื้อกูลต่อกันในปัจจุบันหนึ่ง เหมือนดอกอุบลและชลชาติ เมื่อเกิดในน้ำย่อมเกิดเพราะอาศัยเหตุสองประการ คือน้ำและเกิดตม ฉะนั้น จบสาเกตชาดกที่7เรื่องจริงหรือเปล่าคะ แล้วแต่ท่านจะเป็นบุคคลใด แล้วก็อบรมเจริญสติปัฏฐาน มีความพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในบุคคลใดขณะใดเกิดขึ้นและก็ดับไป ยิ่งรู้ว่าเป็นแต่เพียงนามธรรมต้องอาศัยการเห็น แล้วจึงได้เกิดพอใจขึ้น ก็จะทำให้การหลงติดยึดถือในความพอใจนั้น ลดน้อยลงได้ ซึ่งจะทำให้ความทุกข์น้อยลง และสำหรับชีวิตในภพหนึ่งชาติหนึ่งเนี่ยนะคะท่านก็เลือกไม่ได้ เพราะเหตุว่าถ้าท่านไม่มีเหตุปัจจัยที่สะสมมาจริงๆแล้วก็ชีวิตของท่านจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นชีวิตของใครจะเป็นอย่างไรก็ตามแสดงให้เห็นแล้วว่ามีเหตุปัจจัยที่ได้สะสมมาทำให้เกิดเป็นไปอย่างนั้น สำหรับข้อความในพระสูตรนี้นะคะ ท่านก็สามารถที่จะพิจารณาด้วยโยนิโสมนสิการะได้ มีใครบ้างไหมคะ ที่จะรู้บ้าง ว่า บุคคลซึ่งปัจจุบันชาตินี้อาจจะเป็นมิตรสหายเป็นญาติเป็นพี่น้องกันแต่ว่าในชาติก่อนๆในภพก่อนๆก็อาจจะเคยมีความสัมพันธ์กันในลักษณะอื่น เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะ ผูกพันไว้เหนียวแน่นเพราะถึงแม้ว่า จะมีข้อความที่แสดงไว้ว่าความรักนั้นย่อมเกิดขึ้นด้วยเหตุสองประการคือด้วยการอยู่ร่วมกันในกาลก่อนหนึ่ง ก็ไม่มีความจำเป็นอะไรนะคะที่จะต้องผูกพัน ภพชาติก่อนๆมาจนกระทั่งถึงภพนี้ชาตินี้ ถ้าท่านพิจารณาธรรมะ เห็นความไม่เที่ยงเห็นความแปรปรวนเห็นความเปลี่ยนแปลง ซึ่งจากบุคคลซึ่งเป็นที่รักในครั้งก่อนอาจจะเป็นที่ชังในปัจจุบัน และยิ่งในอดีตชาติก่อนๆโน้น นานมาแล้วท่านก็ไม่ทราบถึงความรู้สึกซึ่งเกิดดับในอดีตชาติโน้นๆว่าท่านมีความรักความชังในบุคคลใด เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นความจำเป็นอะไรที่จะต้องพยายามที่จะคิดว่าอดีตเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นปัจจุบันชาตินี้จึงต้องผูกพันกันต่อไป ถ้าเป็นการพิจารณาธรรมะด้วยความแยบคายท่านสามารถที่จะดับกิเลสได้เป็นสมุจเฉทจริงๆในครั้งที่พระผู้มีพระภาคยังไม่ปรินิพพาน มีพระสาวกทั้งภิกษุภิกษุณีซึ่งเป็นผู้ที่ ได้สมาธิสามารถที่จะระลึกรู้อดีตชาติได้ ท่านเคยรู้ว่าท่านเคยมีความสัมพันธ์กันในอดีตกาลอย่างไร ท่านพระมหาประชาบดีโคตมี ก็เคยเป็นภรรยาของท่านพระนันทกะ ซึ่งเป็นเอตทัคคะในการโอวาทภิกษุณี แต่ว่าการที่ได้รู้สภาพความจริงของธรรมะ ก็ทำให้สามารถที่จะละคลายความพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะถ้าท่านเห็นโทษเห็นภัยของสังสารวัฏจริงๆแม้ว่าท่านยังไม่ได้บรรลุคุณธรรมเป็นพระอนาคามีบุคคลก็ตามแต่ท่านก็ยังมีความมั่นคงในการที่จะขัดเกลากิเลส แม้ว่าจะเป็นฆราวาสแต่ก็ประพฤติพรหมจรรย์ได้ สำหรับ กิเลสที่ทำให้มีความพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะอันจะเป็นเหตุให้ประพฤติอพรหมจรรย์ ท่านผู้ฟังก็ควรที่จะได้ทราบถึงมูลเหตุด้วยนะคะว่าเกิดขึ้นอย่างไร เพื่อการหลีกเลี่ยงด้วยความไม่ประมาท ข้อความในขุททกนิกายจุลนิเทศ ขัคควิสานะสุตตนิเทศข้อ669มีข้อความที่แสดงให้เห็นว่ากิเลสคือการที่จะประพฤติอพรหมจรรย์เกิดขึ้นได้เพราะความเกี่ยวข้อง ซึ่งความเกี่ยวข้องนี้ก็มีสองอย่าง ในขุททกนิกายจุลนิเทศขัคควิสานะสุตตนิเทศข้อ669มีข้อความว่า ความเกี่ยวข้องมีสองอย่างคือ ความเกี่ยวข้องเพราะได้เห็นหนึ่ง ความเกี่ยวข้องเพราะได้ฟังหนึ่ง